ไม่ครับ
ยัง
มายอดชัยไมโครโฟนอ่ะ
ยัง ยัง ครับผมครับ
โอเคแล้วโอ้โหวันนี้
อะไรครับ
เป็นไงบ้างวันนี้เหลือๆเลยนะวันนี้เหลือๆไหมครับไอแรงเหลือไหม
ครับ ก็ อืดๆครับ
ดีก็เหรอ
ครับไม่ค่อยส่วนมากฟางไม่ค่อยออกเลยครับ
เออไอยกสี่ไปโดนอะไรตอนนั้นเหมือนกับมัน
จะ
มันเป็นไงศอก
จะสอกเขาก่อนครับแต่ว่า
หมัดเขามาถึงก่อนใช่ไหมเออถึงก่อน
จังหวะโดน ครับน่าจะถึงก่อน
เป็นไงบ้างวันนี้
ครับ จะพัฒนา ไปต่อไปครับพัฒนาเรื่อยๆครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อืม เออไอ้งวดก่อนนี่ไป ชนะใครมานะ
ชนะน้อง โจ๊กเกอร์ครับน้องโจ๊กเกอร์ค่ายเดียว
โอ้ชนะโจ๊กเกอร์นะอ๋อก็วันนี้ก็ชนะเพชร40,000
ครับผม
ชนะบอจากวุฒิไปอีกคนหนึ่งอะเนาะ
ครับผม
อ่าตอนนี้ร่างกายโอเคตอนนี้เต็มเหนียวยัง
ก็ครับเริ่ม ได้เพิ่งมาต่อยกันนานได้ต่อยกลางวันครั้งแรกครับหยุดไปหลายปีครับ
โอ้หยุดไปตั้งแต่เขา
ตั้งแต่กามครับ
ตั้งแต่กรามหักอะนะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นโอ้โห
ก็ต่อยแต่กลางคืนนี้ครับ
เออ
แล้วไฟนี้มากลางวันก็เหมือนอืดๆไปหน่อยครับ
โอ้อืดไปหน่อยใช่ไหม
ครับผม
พิกัดได้ไหมพิกัดนี้น้ำหนักนี้เป็นไงบ้างโอเคไหม
ก็ได้ครับได้ครับได้
พอได้อยู่นะ
ครับผม
เออใจเราตอนนี้อยากจะเจอใครอยากจะแก้มือใครมีไหมในใจ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับพอมีรายการครับ
เหรอเออขอให้มีรายการชกเรื่อยๆใช่ไหม
ครับผม ครับผมชกเรื่อยๆครับ
เออพิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุด
ก็ แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
อ๋อ
ได้หมดครับ
ถ้าโหน้ำหนักประมาณจากไหนถึงไหนได้หมด
ก็ได้ครับคือ122ถึงได้หมดครับได้ถึง
โอ้โหได้หมดเลย 122
ครับผม
122ได้เลยนะ
เอ้ยไม่ใช่ 132 ครับ
เออไม่ 132
เออ 32
132
11 ปอนด์
เออ 32ได้หมดเลยเนาะ
ครับผมได้ครับ
เฮ้ย
เอออายุเท่าไหร่นะครับถาม
27ครับ27 ครับ
โอ้ 27
ครับผม
โอ้27ยังไม่เยอะยังไม่เยอะยังชกได้อีก
กี่ไฟต์แล้วเนี่ยชนะมา
3ไฟต์ติดแล้ว
สามไฟต์ติดแล้ว
รวมไฟต์นี้นะครับ3ไฟต์แล้วครับ
สามไฟติดแล้วเออคืออยากชิงแชมป์ไหมเนี่ย
ตาม
โอ้ก็ อยากครับครั้งหนึ่งครับ
เออครั้งหนึ่งในชีวิตนะพิกัดเท่าไหร่
ครับ
ร้อยเอาเท่าไหร่130ได้ไหม
ได้ครับ
มันมี130 135ครับ
ครับได้แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
เออ โอ้แล้วแต่โปรโมเตอร์นะเป็นนักมวยที่แล้วแต่
ตาม
คือตามใจโปรโมเตอร์
โปรโมเตอร์
ครับผม
นะตามใจโปรโมเตอร์นะ
ครับ
เออนี่น่ารักมากเลยนะฮะเอ้าอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่อุตรดิตถ์ครับ
โอ้ยฝากพี่น้องชาวเหนือพูดเหนือได้ไหมอุตรดิตถ์เหนือไหมฮะ
ไม่ได้ครับ พูดก็พูดบ้านๆอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้เหรออุตรดิตถ์ภาคเหนือไหมเหรอ
ก็มี
เหนือตอนล่างครับผม
เหนือตรง
ครับ
เออเอาพูด
ลูกท่านพ่อพญาพิชัยครับ
เอออ่ะขอเลยครับลูกเจ้าพ่อพญาวิชัยดาบหักนะดาบหักนะ
ก็
ใช่
ใช่ครับก็
เออดาบหัก
ขอ ก็ฝาก FC อุตรดิตถ์ด้วยนะครับผมวันนี้ผมแจ้งเกิดได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับเอา
เออ
แรงเอาชัยชนะฝากอุตรดิตถ์ครับ
โอ้เราแล้วครับผมห้าเออสามไฟ
ครับผม
ไร้พ่ายนะ
ครับผม
มีโอกาสอาจจะได้ชิงแชมป์นะครับติดตามให้ดีเลยนะครับยอดชัยหยกขาวแสนชัยเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคครับผมยินดีด้วยนะ
ครับ
โอเคครับนี่ก็บรรยากาศ
ครับบรรยากาศหลังเกม